สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์โพสต์นะครับ เป็นคอมเมนต์รูปคอมเมนต์คลิปวิดีโออะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าต้องการคอมเมนต์แบบไหนนะครับ แต่อันนี้จะเป็นคอมเมนต์คนไทยนะครับ จะเป็นคนไทยที่มาคอมเมนต์เรานั่นเองนะครับ ทำยังไงนะครับ ก็ทำตามผมกันได้เลยนะ อย่างแรกเลยนะครับ ไปที่ Google นะครับ พิมพ์ว่า smmdollar.com นะครับ พิมพ์แบบนี้นะครับ แล้ว enter ไปได้เลยนะครับ เว็บไซต์ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับกรอกชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครใช้งานอยู่ตัวนี้เลยนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ ให้ทำการกรอกให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทั้ง 4 อย่าง แล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อทำการสมัครใช้งานนั่นเอง พอสมัครไปแล้วนะครับ ก็ลงชื่อก็ใช้กันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์เนาะ smmdollar นะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ มาดูตรงหมวดหมู่กันเลย หมวดหมู่นะครับ ก็จะเป็น Facebook นะครับ TikTok นะแล้วก็ Instagram นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ให้ทุกคนทำการเล่นดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลค์โพสเพิ่มผู้ติดตามนะครับเพิ่มถูกใจนะครับ หรือว่าเพิ่มยอดวิว เพิ่มคอมเมนต์อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เลือกกันได้เลยส่วนผมก็จะมาเพิ่มคอมเมนต์นะครับ แบบคนไทยก็ ไปที่เพิ่มไลค์โพสแบบประเทศไทยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนทำการดูตรงบริการนะครับ ก็จะเป็นไลค์โพสเป็นไลค์อีโมจิไลค์สุ่มอะไรก็ว่าไปนะครับ คอมเมนต์ก็มีนะครับ รีวิวแฟนเพจนะครับ ผมก็จะมาทำคอมเมนต์นะครับ ก็เอาเป็นหัวข้อนี้ แล้วก็ดูคำอธิบายกับหมายเหตุนะครับ ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลยนะครับ พออ่านแล้วนะครับ เจอหัวข้อลิงก์นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะ เป็นลิงก์ โปรไฟล์นั่นเองเอ้ยลิงก์โพสต์นะครับ ขออภัยนะครับลิงก์โพสต์กดไปที่วันที่และเวลาตรงนี้นะครับ ปรับโพสต์ของท่านนะ เป็นสาธารณะนะครับ แล้วกด copy ลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็วางได้เลย วางไปแล้วนะครับ ก็ดูตรงจำนวนนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำการ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 10 คอมเมนต์ขึ้นไปนะครับ ต้อง 10 คอมเมนต์นะเป็นขั้นต่ำของเขานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปคอมเมนต์ก่อนนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการคอมเมนต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมทำให้ดูนะครับ ก็จะสแปมแบบนี้ไปเลยนะ แต่ถ้าทุกคนก็เลือกได้นะครับว่าต้องการคอมเมนต์แบบไหนนะครับ ก็จัดไปเลยนะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ กดส่งได้เลยนะครับ พอค่าใช้จ่ายเด้งขึ้นมาแล้ว ระบบก็จะบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้ทุกคนทำการรอคอมเมนต์เพิ่มขึ้นได้เลยนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ ในการใช้เว็บไซต์นี้นะ ก็ลองมาใช้กันดูนะครับ ก็สะดวกดี ก็ระหว่างที่รอกันนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีบอกเรานะครับ จะเป็นรหัสออเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ Copy ไปนะครับ แล้วก็ส่งให้แอดมินได้เลยนะครับ ว่าถ้าเกิดออเดอร์ติดขัดปัญหาอะไรเนาะ ก็สถานะนะครับ ก็จะบอกเรานะครับ ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับคงเหลือ 10 นี่คือคอมเมนต์เรานั่นเองบริการค่าใช้จ่ายและหัวข้อลิงก์ก็มีบอกทุกคนนะครับ ก็ให้ดูลิงก์ดีๆนะครับ ตรงนี้นะว่าลิงก์ผิดหรือเปล่านะครับ ก็ทำการแก้ไขกันเลย แล้วก็หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการเติมเงิน การเติมเงินนะครับจะมีอยู่ 4 ช่องทางนะครับให้ทุกคนทำการเลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับคริปโตและ Perfect Money นะครับในแต่ละหัวข้อนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ อยู่ตรงกลางเลยนะ เขาก็จะบอกหมดนะครับว่าต้องการเติมยังไงเนาะ แต่ถ้าเป็น QR Code ทุกธนาคารนะครับ ก็จะง่ายเลยนะครับ ยอดเงินตัวนี้นะครับ ให้กรอกไปเลยนะครับ ว่าต้องการเติมเท่าไหร่นะครับ แล้วกดคำว่าจ่ายไปได้เลย แล้วก็หน้าต่างสแกน QR Code ก็จะขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนทำการสแกนเลยนะครับ พอสแกนแล้วนะ เดี๋ยวเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือเองเลยนะครับ ก็ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นให้เองเลยนะครับ รอไม่นานแน่นอน หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นบริการทั้งหมดนะครับ บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้ทุกคนทำการเลื่อนอ่านได้เลยนะครับ ว่าถูกใจหัวข้อไหนนะครับก็ติ๊กดาวไว้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ รอบหน้ามาใช้บริการก็จะได้ไม่ต้องมาหากันนะครับ ติ๊กดาวไว้นะครับ แล้วกดคำว่าดูด้านขวามือได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อไปเลย แต่ถ้าออเดอร์คนไหนนะครับ ติดขัดปัญหาอะไรนะครับ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับการใช้งานเว็บไซต์นะครับให้มาหัวข้อนี้นะครับ ก็เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความนะครับ กดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับก็จะจัดการปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนั่นเอง หัวข้อสุดท้ายกันนะครับ เป็นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็ลิงก์แนะนำตัวนี้นะครับ Copy ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะ อัตราค่าแนะนำนะครับจะอยู่ที่ 3%เนาะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนเขาฝาก ยอดผ่านลิงก์เรานะครับ เราก็ได้ 3%ตัวนั้นนั่นเอง ก็หมดแล้วนะครับในหัวข้อหลักๆนะครับของ SMM Dollar นะครับ ผมก็ได้ทำการ บอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ก็ลองมาทำตามกันดูเนาะขออนุญาตไปดูคอมเมนต์ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ขึ้นนะครับ ให้เพื่อนๆทำการรอนะครับ หรือไม่ก็refresh ด้านซ้ายบนนะครับทีหนึ่งถ้ายังไม่ขึ้นอีกให้ทำการรอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ยอดคอมเมนต์เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ในระหว่างที่ผมไปเข้าห้องน้ำมานะครับ คอมเมนต์ก็เพิ่มมาแล้วนะครับ จะเป็นเม้นต์คนไทยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนมีตัวตนเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เม้นต์คนไทยนะครับ ทุกคนสามารถใช้บริการกันได้นะครับ ก็มาที่นี่เลยนะครับ smmdollar.com นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ หรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับ เพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ จะเป็นของ 2 แพลตฟอร์มนะคนดูไลฟ์สดนะครับ จะเป็น Facebook กับ TikTok นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนสนใจนะครับ ก็นี่เลยนะครับ smmdollar.com นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ ข้างบนนี้ใน Google นะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ